สวัสดีครับ พบกับ ช่อง YouTube ทีเด็ดมวยเจ็ดสีครับ อาทิตย์ นี้เราก็จะมาวิเคราะห์วิจารณ์ศึกมวยไทยเจ็ดสีอาทิตย์ที่ สิบแปด มิถุนายน สองห้าหกหก ครับ เป็นการวิจารณ์เบื้องต้นนะ เพราะมวยอาทิตย์นี้นี่สูสีสูสีทุกคู่ครับ แต่เราจะมาวิจารณ์ก่อนคู่หนึ่งนะ คู่ที่หนึ่งเนี่ย แมนยูสิทธิ์เจนิ่มพบกับพยัคฆ์เมคินจอมโหดออโต้อาวันเนี่ยร้อยพิกัด หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด ปอนด์ คู่ที่สองฤทธิชัยปอพินพัฒน์พบกับเด่นพยัคฆ์ศักดิ์สตูล พิกัด หนึ่งร้อยสิบแปด ปอนด์ คู่ที่สามหยกคีรีสอเพชรจำรัดพบกับเพชรพฤหัส สิทธินายกทวีตพงศ์พิกัด หนึ่งร้อยสิบเก้า ปอนด์ คู่เอก เดโชปอบริลักษ์พบกับ เพชรมรกต สิทธินายกทวีตพงศ์พิกัด หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ปอนด์ เราจะมาวิจารณ์คู่เอกครับ คู่หนึ่งคู่สองคู่สามนี่รอดูวันชั่งนะรอดูเนื้อตัวหลังชั่ง ว่าใครเป็นยังไง การฟิตซ้อมมาดีแค่ไหนครับอ่ะ เบื้องต้นเราจะวิจารณ์มวยคู่เอกนะ คู่เอกนี่เดโชปอบริลักษ์เนี่ย ประเภท สไตล์มวยก็เน้นวงในอะวงนอก เดินรับแข้งรับหมัดแต่ก็ทนได้นะ หัวจิตหัวใจดี การยืนระยะ ดีเยี่ยมและฟิตซ้อมค่าย สิงห์มาวินเนี่ย ตัวปั้มเยอะ ประเภทหัวใจนี่ใหญ่กว่าตับอ่ะ ชกทรงเดียววงนอกไม่เท่าไหร่ ส่วนเพชรมรกต ศิษย์นายกทวีตพงษ์เนี่ย ซ้อมอยู่ที่บุรีรัมย์ศักดิ์บุรีรัมย์ ประเภทอาวุธมวยครบเครื่อง วันไหนเป็นรองโชคดีพิเศษโชคดี วันไหนเป็นต่อเนี่ย ไม่เท่าไหร่อ่ะ ก็ชนะมั่งแพ้มั่ง แต่ไฟล่าสุดเนี่ย ไฟล่าสุดชกไม่เอาไหนเลยครับ แพ้เพชรหกเก้าสุราษฎร์ไปแบบไม่มีลุ้นเลยอ่ะ พิกัดของเพชรมรกตนี่ชกอยู่ประจำที่หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ส่วนพิกัดการชกของ เดโชนี่ไฟล่าสุดนี่ชกที่ช่องเจ็ดสีชกกับเพชรสมานนี่หนึ่งร้อยยี่สิบสี่นะครับ และพิกัดชกอยู่บ่อยๆของเดโชหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ส่วนเพชรมรกตนี่ชกอยู่หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด หนึ่งร้อยยี่สิบแปด แล้วตามโปรแกรมอาทิตย์ที่ผ่านมาคู่ฤทธิ์นาคา พบกับวุฒิกร ตามเดิมนะโปรแกรมมันขึ้นเป็นเพชรมรกต กับเพชรโฟกัสแอสสันป่าตองนะ แล้วถูกยกออก แล้วอาทิตย์นี้เปลี่ยนมาเป็นเพชรมรกตอ่ะ เราจะวิจารณ์เบื้องต้นมวยคู่นี้ เราวิจารณ์ไปที่ เพชรมรกต ศิษย์นายกทวีตพงศ์ครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเวทน้ำหนักครับ เราออกที่เวทน้ำหนักนะวันนี้ เดโชอ่ะอาจจะโต ปีนเวทขึ้นมาก็จริงอ่ะแต่ว่าเป็นไฟต์แรกด้วย ไม่รู้ว่าน้ำหนักจะคงที่หรือเปล่านะ แต่ว่าเพชรมรกตเขาชกอยู่ประจำเขารู้เขาไอเรื่องความหนักของเวทนะ ตรงนี้ได้เปรียบครับอ่ะส่วนสามคู่ที่เหลือเนี่ย เดี๋ยวรอหลังชั่งวันอาทิตย์อีกวันอาทิตย์อีกทีครับ เดี๋ยวค่อยมาเจอกันครับ เบื้องต้นก็มีแค่นี้ครับ วิจารณ์ไปที่ เพชรมรกตก่อนครับ ที่เหลือเจอกันวันอาทิตย์หลังชั่งครับ สวัสดีครับ